นี่แน่ไปให้หมด อย่าเข้ามาใกล้ นี่แน่ เพื่อนๆไปไปเก็บคะแนน ตรงนี้จัดการเอง เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้เนี่ยโอ้โห นี่แน่ สองตัวอลิสอลิส อ้าว ตายเฉยเลย ต้นใหญ่แล้วน่าจะได้นะครับปีเตอร์ได้อยู่สิบเจ็ดแล้ว เรานำยี่สิบสามต่อเก้าข้ามเยอะๆนะครับ แต้มจะได้น้อยๆนี่แน่ โอ้ ขอต่อสักทีสิ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เกม Smash Legends นะครับ ตอนนี้ครึ่งปีแล้วก็กำลังจะมี แข่งถ้วยชิงแชมป์ระดับโลกนะครับ ผมเข้าไปดูเห็นจะมีอันนึงแข่งเกาหลีอีกอันระดับโลก วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็จะมีด่านพิเศษเปิด วันนี้เป็นสงครามเก็บเกี่ยวทุ่งถั่ววิเศษ ชั่วโมงต้องมนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกัน ไปลุยแบบนี้เอาใครไปดีนะ ผมว่าสโนว์นะครับ damage แรงดีแล้วก็ เคลื่อนที่ล่องเร็วว่องไวนะครับ คุณรู้หรือไม่ แฟลร์เป็นเด็กดี เธอช่วยให้ทุกคนในโลกอยู่อย่างอบอุ่น น่าจะร้อนนะครับ ไม่รู้ทำยังไงนะ ทำให้คนในโลกอบอุ่นเนี่ย เอาปืนไฟยิงเนี่ยนะ ปืนระเบิดนะ อ๋อ เป็นทีมสามสามนะครับ ถ้าสามสามนี่เอาเลสมาก็ได้นะครับ เอาเลสเก็บแต้มนะครับ ไหว โอ้ยโดนตีอย่างเดียวเลย กระตุกนิดนึงนะครับเนี่ย ตอนนี้ นี่แน่ ฆ่าไปหนึ่ง ยังไม่ได้เก็บแต้มเลยครับ เอ้า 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 เลส เลส โอ้โห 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 เหมือนจะหน่วงหน่อยๆนะครับเนี่ย
Fight with all my
ยังไม่อยาก เอาเก็บระเบิด นี่แหละ มา นี่ สกิลใส่ มันตายแล้วครับ เอาจะไปช่วยแล้วก็โดนนะนี่แน่ สกิลใส่แม่มด แม่มดนี่ตัวโค้งโกงนะครับ เก็บระเบิดเก็บระเบิด อ๋อไปให้เขาตีซะงั้น เดี๋ยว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 เอาระเบิดกัน ข้างล่างครับโดนไม่โดน เราโดนเองนะ นูอีสิบแต้มเราศูนย์นะครับเนี่ยตัวถ่วงทีมจริงๆเลย นี่แน่เสียบคู่โอ้โห รอได้ทีเดียว ลบกดลบไม่ทัน เสียบมันสิเสียบมันสิไม่โดน โดนระเบิด เสียบมันนี่ปีเตอร์ ลงมา ขึ้นมาแล้วเกี่ยวขึ้นมาเก็บเกี่ยวขึ้นมา เก็บ นี่แน่ เสียบ ลบฟันมันเอากระตุกทำไม ต้นใหญ่มาแล้วเฮ้ย เราได้ค่าอยู่ครับแลกกันเอาคนไทยเนี่ยตบหัวแตกเนี่ย เฮ้ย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 ปีเตอร์กำลังจะสอยต้นใหญ่แล้ว เสียบ เก็บโอ้โหมันอันติเสกเป็นกบ โอ้โห คะแนนโด่งครับเนี่ยเลสมันแอบแอบลอยนะครับเนี่ยสามสิบหกแต้ม
All my might for victory.
ไม่เน้นสู้นะครับตีตีตีหลอยคะแนนอย่างเดียว ได้หนึ่ง quest เฉยเลยนะครับ Smash สี่คน ไหนๆก็ได้ไหนนะครับดู quest หน่อยดีกว่า นะถ้าอย่างนั้นก็ ไปครับเอา Kaiser ไปนะครับ คุณรู้หรือไม่มีการแข่งขันไม่รู้จบในกระดานหมากรุกราชินีเพื่อหาผู้ครอบครองมงกุฎคนใหม่
I'm so happy! My muscles are shaking!
เราอยู่กับเลสกับปีเตอร์นะครับเจอนูอิ อีกตัวชื่ออะไรนะตัวเก่งนั่นเลย เราไม่สนหลบหลบแล้วก็ตาบ ไม่ปลิวกันสักตัว ง้างต่อยนี่ ลองใช้บ้างไม่รู้แหละ ต่อไปนะครับยืนเงิน เก็บคะแนนดีกว่า นี่ครับต่อยคอมโบเดียวก็ได้ครบแล้ว ที่ดูที่ดู อยากได้ยากินนะครับตอนนี้ เอาต่อยทีดิไม่ <laughs> ไม่น่าไปใกล้มันเลย อยากคิวจนไปตายเองนะครับเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ ขอต่อยตัวนึงนี่แน่ อันตินี่แน่ มาสิมาสิอันติขนาดนี้ น่าจะได้กินนะเมื่อกี้ ตายไปตีพีเตอร์อีกเอ้ามา มา เอาเราตายแต้มเราก็ลดใช่ไหมเนี่ย แต่สองคนได้ทั้งสิบนะครับ เราสายคิวครับคิวอย่างเดียว สกัดกั้นให้เพื่อนเราเก็บคะแนน คนใหญ่อยู่ข้างบนมันจะได้อยู่ ต่อยนู้อีกนะครับตีไปขนาดนี้ต้องตายแล้วล่ะ นี่แน่ ต่อยสองตัว สายคิวครับสายคิว ปีเตอร์เก็บไปนะมาต่อยมันโอ้ย สตันติดสตันไม่น่าเลย แต้มเราตามนะครับ ปีเตอร์เหลือเก้าเลสเหลือสาม นี่อันติเราเต็มแล้วต้องไปทำประโยชน์มาแล้ว นี่แน่ไปให้หมด อย่าเข้ามาใกล้นี่แน่ เพื่อนๆไปไปเก็บคะแนน ตรงนี้จัดการเอง เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้เนี่ยโอ้โห ตรงนี้ นี่แน่ สองตัวอลิสอลิส อ้าว ตายเฉยเลย ต้นใหญ่เราไม่ได้นะครับปีเตอร์ได้อยู่สิบเจ็ดแล้ว เรานำยี่สิบสามต่อเก้าข้ามเยอะๆนะครับแต้มจะได้น้อยๆนี่แน่ โอ้ ขอต่อยสักทีสิ เราเก็บเมื่อกี้ได้หนึ่งแต้ม โชคดีที่เพื่อนเก่งนะครับเลยชนะแล้วเนี่ย ความเสียหายเกินสองหมื่นนะครับ ตีแหลกซะขนาดนี้ อีกทีลองเอา Rapunzel ไปนะครับ ตีอย่างเดียว คุณรู้หรือไม่แม่เลี้ยงของ Rapunzel คือคุณนายจดหมายเป็นสมาชิกกลุ่มแม่มดเดือนมืด ค้างนะครับ แล้วก็เข้ามากลางเกม กดเล่นใหม่อีกรอบนึงนะครับ โอ้ยกระตุกกระตุก เดี๋ยวจะไปกลางวงเลย สะบัดอย่างเดียวครับ
You are busted.
โอ้โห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 
Don't stop me.
เฮ้ยเมื่อกี้เล่นก็ไม่กระตุกขนาดนี้นะ
Stop getting in my way. You are busted.
เอาเอาไม่ตายอีก โอ้โหโดนรัวๆตายดีกว่า
Stop getting in my way.
ผมจะโทษ มือถือตัวเองนะครับที่มันมันค้างอะไรอย่างเงี้ย
Pain.
แต่ว่าถ้าเน็ตมีปัญหาปุ๊บเนี่ย มันจะแบบโอ้โหปิงขึ้นเล่นไม่ได้นะครับ ที่เกมอื่นมันปิงมันยังเล่นได้อะ
Don't disturb me.
แต่เกมนี้ไม่ได้เลย ก็เป็นก็ได้
It's annoying.
เอานี่ไงอันติโดนใครบ้าง ไม่โดนเลย
Stop getting in my way.
แมวเหมียวทำอะไรครับ สกินนี่ไงปั่น ปั่นผมกลางอากาศโดนไฟไปตายไป ปั่นอีกรอบนึง ครับครับแต้ม ลบไปสองนะครับ ถ้าได้ลบสองมันจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะถ้าคะแนนเยอะก็ลดเยอะ ต้นใหญ่นี่ให้น้องเหมียวเก็บ เราก็มาตีไฟนะครับ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเฮ้ยคิวได้โอ้โห นิดเดียวนี่
More painful.
เก็บ นี่ กะแค่สตันตายเฉยเฮ้ยต้นใหญ่ต้นใหญ่ ไม่มีใครมาครับเก็บคนเดียว เก็บ เอ้าสตันโอ้โหอ่าอลิสได้ น้องเหมียวอันติได้โอ้โหโดนแฟ่ยิงทุกคนเลย โอ้ยิงอันติออกมาอีก ไปฆ่าไฟดีกว่าไหลหลังมัน
It's annoying.
เราก็ใกล้ตายแล้วนั่นไงลบสองแต้ม ยี่สิบห้านะครับนำอยู่ นำทางอลิสเลย
Stop getting in my way.